ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ก่อนอื่นก็อยากจะเรียนประชาสัมพันธ์นะครับกับงาน Shopping Day จากชัยพฤกษ์เกษตร Drive to รัฐในระหว่างวันที่ 25 และ 26 กันยายนนี้เราก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วง 7 โมงเช้า 8 โมงเช้าไปจนถึงเย็นนะครับทั้ง 2 วันจะมีบริษัทที่มาร่วมในการจัดรายการพิเศษเป็นงานขาย ในงานขายนั้นรายการพิเศษก็จะเป็นส่วนที่บริษัทเป็นผู้มอบให้กับพี่น้องเกษตรกรแต่ในส่วนของรางวัลรายการพิเศษที่ทางร้านชัยพฤกษ์เกษตร Drive to จะมอบให้ก็มีมากมายรวมถึงบัตรสมนาคุณหรือบัตรกำนัลนะครับที่มีมูลค่า 5,000 บาทมูลค่า 10,000 บาทก็ลุ้นกันในแต่ละวันไปเลยผมเองนั้นก็จะ ไปร่วมกิจกรรมโดยในส่วนของเปิดคลินิกเคลื่อนที่เราจะประจำอยู่ทั้ง2วันที่บริเวณเต็นท์รับประทานอาหารท่านที่มีข้อสงสัยต้องการข้อมูลหรือต้องการที่จะไปพบปะพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ในเรื่องของแนวทางการผลิตการตลาดปีนี้ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงเย็นวันที่ 25 ซึ่งตรงกับวันพุธและวันพฤหัสที่ 26 กันยายนนี้ รวมถึงการรับสิทธิ์รายการพิเศษจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรนะครับก็จะเป็นรายการส่วนใหญ่แล้วขนาด1 ลิตร 5 ลิตรแถม 1 ลิตร แต่ถ้าเป็นในส่วนของขนาดถัง 20 ลิตร ถัง 20 ลิตรเราจะแถม 5 ลิตร ก็คือ 1 แกลลอนนะครับอันนี้เป็นรายการพิเศษทั้งกลุ่มอาหารเสริมทั้งดินกลุ่มอาหารเสริมทั้งใบรวมถึงผลิตภัณฑ์พิเศษรับสิทธิ์วันนี้กันได้ครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขาถึงสิ้นเดือนกันยายนแต่ถ้าต้องการที่จะพบปะข้อมูลต้องการรายการพิเศษก็ไปที่ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
มามีโกร มามีโกรคือปุ๋ยเกล็ดทางใบ และให้ไปทางท่อกับระบบน้ำที่พืชดูดกินได้ไว ใช้ได้กับทุกพืช ปุ๋ยมามีโกรมีให้เลือกหลายสูตร ใช้ปุ๋ยมามีโกรที่อัตรา 50-100 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทางใบ หรือลำต้นทางระบบน้ำทุกๆ 7-10 วัน พืชผลของท่านจะโตไว ให้ผลดกกำไรดี มีต้นทุนต่ำ ปุ๋ยมามีโกรบรรจุกล่องใหม่สีสดใส ภายใต้เครื่องหมายตรากระต่าย เจียไตประกันคุณภาพ
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้แท้100%จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดี ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟต100%ปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน 3 สูตร 20 10 10 ฟื้นต้นทำใบใหม่ 12 11 18 สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก 15 5 20 สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า 22 ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ทราบไหมว่าก่อนที่พืชจะผลิตดอกออกผลได้นั้น พืชจะต้องใช้เวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอ โดยการสร้างใบใหม่ เพื่อใช้เป็นพื้นที่ผลิต และสะสมพลังงาน และหากความสมบูรณ์เพียงพอแล้ว พืชไปกระทบกับสภาพอากาศที่เหมาะสม ต้นที่สมบูรณ์จะออกดอกได้เร็วกว่าและมากกว่า ดังนั้น ชาวสวนจึงควรให้ธาตุอาหารทางระบบราก เพื่อให้พืชได้สะสมความพร้อม โดยการราด TK ซ1และ TK ซ2อย่างละ 50 ซีซีต่อต้นต่อใบอ่อน 1 รุ่น จะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้เร็ว และไม่พบปัญหาดอกฝ่อดอกร่วงอีกด้วย
TK ซ1และ TK ซ2อาหารเสริมทางดินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้ซีเนกอน2000นะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอน2000นาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอน2000 <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอน2000ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ในส่วนของเงาะนะครับผมก็อยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่าณเวลานี้เนี่ยเรา เข้าสู่เดือนตุลาคม และ ในเดือนหน้าคือเดือนพฤศจิกายนซึ่งถ้าเราจะดูจากระบบการผลิตเงาะโดยธรรมชาติเนี่ยเราจะเริ่มเห็นการแตกใบอ่อนในเดือนตุลาหรือไปแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกายน แต่ในขณะเดียวกันในบางพื้นที่เราก็จะเห็นการออกดอกของเงาะในเดือนพฤศจิกายนเช่นเดียวกัน เมื่อออกมาแล้วบางครั้งก็ประสบความสำเร็จคือเป็นดอกแต่บางครั้งก็จะกลายเป็นดอกปนใบ ซึ่งนั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงของการเจริญเติบโตในด้านของการขยายพันธุ์นั้นมันจะต้องมีองค์ประกอบสำคัญนั่นก็คือในเรื่องของความสมบูรณ์ อายุของยอดหรือของใบ อายุของยอดหรือของใบนั้นที่เราได้เคยยกเป็นประเด็นแล้วนะครับว่าก็ควรที่จะอยู่ในระยะประมาณ3เดือน ในความหมายของ3เดือนอันนี้ก็คือยอดที่เจริญเติบโตออกมาโดยธรรมชาติแล้วพอครบ3เดือนไปเจอสภาวะอากาศเอื้อมหน่อยเขาก็ออกดอก แต่ในขณะเดียวกันถ้าในจังหวะของตรงนั้น ไปเจอกับสภาวะที่ไม่เหมาะคือฝนยังคงตกความร้อนสูงมีความชื้นสูงแสงแดดมีความยาวนาน ประเด็นที่จะเกิดขึ้นคือการเปลี่ยนจากการเจริญเติบโตในการขยายพันธุ์มาเป็นเรื่องของการแตกใบอ่อน พอไปถึงจังหวะตรงนั้นเราก็จะมีเทคนิคในการจัดการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเองนั้นได้อยากจะ อธิบายก็เพื่อให้ย้อนกลับไปดูข้อมูลนะครับว่าในกระบวนการวิธีการที่จะทำให้เงาะไม่แตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกายนหรือตุลาคมปลาย ก็คือต้องทำให้เขาแตกใบอ่อนซะก่อน ทีนี้ในการที่ทำให้เขาแตกใบอ่อนก็คือกระตุ้นให้เขาแตกใบอ่อนตั้งแต่เดือนกันยาตุลาพอไปถึงเดือนพฤศจิกายน หรือจะเป็นเดือนสิงหาคม สิงหากันยาตุลา พอเขาอายุครบ3เดือนจะเข้าสู่เดือนพฤศจิกาก็ยังพอมีความเสี่ยงอีก นะครับถ้าอากาศไม่เอื้ออำนวยดังนั้น เมื่อในช่วง หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้ตอบประเด็นคำถามจากพี่น้องเกษตรกรแล้วครับว่าแล้วในส่วนของเงาะของท่านเนี่ยมีเงาะที่สมบูรณ์มีปริมาณใบดีมีความสมบูรณ์ดีแล้วเราจะต้องตัดแต่งไหม อันนี้เราตอบคำถามในเดือนกันยายน ซึ่งผมก็ตอบว่า เราสามารถที่จะตัด ได้ครับแต่ต้องเข้าใจนะครับว่าการตัดแต่งครั้งนี้เป็นตัดเชิงเทคนิค คำว่าเชิงเทคนิคคือไม่ได้ตัดเปลี่ยนทรงพุ่มไม่ได้ลด ความสูงไม่ได้ปรับทรงพุ่มให้แคบลงไม่ใช่อย่างนั้นแต่เป็นการตัดปลายเพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาแตกใบอ่อน เมื่อเขาแตกใบอ่อนกันยาตุลาพอไปถึงเดือนพฤศจิกาเขาครบ3เดือนเขาออกดอกได้แต่เป็นการออกดอกที่ปลายเดือนพฤศจิกาต้นธันวาซึ่งจะไม่มีความเสี่ยงด้านของอากาศเลย นี่คือประเด็นเพราะฉะนั้นเราลองไปย้อนกลับฟังสาระตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ ประเด็นก็คือว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกเงาะณเวลานี้เนี่ยที่สอบถามมาก็คือมีเงาะที่สมบูรณ์ละ มีความพร้อมละ ประเด็นก็คือว่าแล้วเรา ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยนะครับ คือมีเงาะต้นสมบูรณ์ยังไม่ได้การเราจะต้องตัดแต่งไหม คำตอบเราก็ต้องมาดูในเชิงเทคนิคแล้ว ก่อนอื่นต้องเข้าใจครับว่าการตัดแต่งเป็นการปรับทรงพุ่ม หรือการควบคุมทรงพุ่มหรือการตัดเพื่อที่จะให้เกิดการแตกใบอ่อนอันนี้คือเป้าหมาย3อย่าง ถ้าเราต้องการให้แตกใบอ่อนเราก็ตัดส่วนปลาย การตัดจะเป็นการกระตุ้นให้เกิดคำสั่งฮอร์โมนออกซินจะเคลื่อนตัวไปและทำให้แตกใบอ่อน เราก็ต้องย้อนกลับมาดูครับว่าในปีการผลิตนี้เงาะจะแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกายน นั่นคือเดือนที่จะต้องแตกใบอ่อนแน่นอน แล้วการอาจจะออกดอกออกไม่ได้ก็เพราะว่าเกิดสภาวะลานีญาแล้วก็การแตกใบอ่อนดังนั้น สิ่งที่เราต้องมองครับก็คือว่า เราต้องการเงาะที่จะให้ออกดอกรุ่นแรกเพราะเรามีเงาะที่มีพื้นฐานใบดีมีความสมบูรณ์ดี คำถาม ที่เป็นคำตอบก็คือ เราคงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปตัด แต่ง นั่นคือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองถ้าเราต้องการที่จะทำให้เงาะตรงนี้เกิดสภาวะการแตกใบอ่อนเนื้อหลักการเนี่ยมันมีอยู่ว่าถ้าทำให้เขาแตกใบอ่อนก่อน เขาจะไม่ไปแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกา ดังนั้นการตัดปลายในเวลานี้ก็คือการตัดปลายยอดเพื่อเป็นการกระตุ้นให้แตกใบอ่อนนะครับไม่ใช่ตัดแต่งเพื่อปรับทรงพุ่มหรือตัดกิ่งที่เสียหายออก วัสดุที่ตัดก็จะต้องคม ถ้าเราตัดวันนี้ เราลองนับดูครับกันยาตุลาและเดือนพฤศจิกายน ก็ถือว่าเป็นเดือนที่จะเป็นใบแก่พอดีตรงนี้ เราทำได้ ผมย้ำนะคะว่าเป็นการตัดเฉพาะปลายยอดของกิ่ง ที่จะต้องการกระตุ้นให้แตกใบอ่อนเท่านั้น ส่วนกรณีถ้าท่านจะตัดแต่งอย่างอื่นนั้น ผม ไม่อธิบายถึงในเวลาตรงนี้เพราะเราต้องการที่จะป้องกันไม่ให้เงาะแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกาและออกดอกในเดือนธันวาคม คือในแนวทางเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าเราทำได้2วิธีการก็คือทำให้เขาแตกใบอ่อนก่อน ในส่วนของ เดือนกันยายน หรือ เราไปสู่กระบวนการป้องกันไม่ให้เงาะแตกใบอ่อน การป้องกันไม่ให้เงาะแตกใบอ่อนนั้นก็คือกรณีเทคนิคอย่างเช่นกรณีของการคว้านกิ่งการทาสารในส่วนของฮอร์โมนเอทิลีน ที่มีอัตราความเข้มข้น 5% ตรงนั้นหมายความว่า เราต้องการให้เงาะนั้นสะสมความสมบูรณ์อยู่บนที่ใบไว้ไม่ให้ถ่าย พลังงานที่เป็นตัวที่เขาผลิตจากการสังเคราะห์แสงลงมาที่รากเพราะถ้าเขาส่งมาถึงราก รากเดินใบเดินอันนี้เป็นสิ่งที่เราเข้าใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ในเทคนิค2อย่างเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องของการที่ทำให้เงาะออกดอกเร็ว โดยสรุปก็คือ ทำให้เงาะแตกใบอ่อนในเดือนกันยา นะครับโดยการตัดปลาย วัสดุที่ตัดคมอันนี้เป็นแนวทางที่1เรานึกและเราลองไล่ลำดับครับกันยาตุลาไปถึงเดือนพฤศจิกาเงาะมีอายุครบ3เดือน ที่ปลายพฤศจิกา ใบแก่ ยอดอั้นยอดตัน ครบตามความสมบูรณ์เขาก็สามารถที่จะออกดอกได้รุ่นแรก ในเดือนพฤศจิกาปลายหรือเดือนธันวาคม นี่คือแนวทางที่1ส่วนแนวทางที่2นั้น ก็เรื่องของการคว้านกิ่งการทำสารซึ่งในการคว้านกิ่งการทำสารนั้นเขาจะไปทำเมื่อกรณีใบที่แตกออกมาแล้ว เป็นใบที่สมบูรณ์ใบกลางเต็มที่ใบเพสลาดแล้วจึงจะดำเนินการ ไม่ใช่ทำตั้งแต่ช่วงนี้นะครับอันนี้เราก็จะตัดประเด็นตรงนี้ออกไปแต่แสดงข้อมูลให้เห็นว่าการที่เงาะจะออกดอกได้เร็ว จากสภาพต้นที่สมบูรณ์พร้อมนั้นเราสามารถทำได้2วิธีการ ทีนี้เราก็ต้องมาดูกระบวนการแล้วครับว่าในการจัดการเงาะที่จะทำให้เงาะนั้น เกิดการแตกใบอ่อน กรณีที่1คือการตัดปลายยอด อันนั้นเป็นส่วนที่ ถ้าทำได้ก็ทำ แต่ถ้าเราทำไม่ได้ล่ะอันนี้ก็จะเป็นคำถามเหมือนกันว่ามันทำไม่ไหว พี่น้องเกษตรกรครับ นั่นหมายความว่าในเมื่อเราไม่สามารถตัดหรือเป็นการกระตุ้น เราก็ต้องเปลี่ยนแนวมาเป็นเรื่องของการใช้ปัจจัย ในเรื่องของแนวทางการใช้ปัจจัยนั้นเราสามารถทำได้ โดยการใช้ปัจจัยทางดินและก็ใช้ปัจจัยทางใบ ในการใช้ปัจจัยทางระบบราก ไม่ว่าท่านจะใช้ในส่วนของสูตรใดก็ตาม ซึ่งเราก็ทราบกันดีครับว่าการกระตุ้นระบบรากนั้นก็จะมีทั้ง humic acid และ fulvic acid หรือสารที่เป็นในกลุ่มของการกระตุ้นระบบรากทั้งหมด หรือจะเป็นในส่วนของอาหารเสริม TK พัด TK ซอย 1 TK ซอย 2 หรือจะเป็นในกลุ่มของปุ๋ยแคลเซียมไนเตรต 1500 บวกกับปุ๋ยที่เป็นสูตร ที่เป็นตัวหน้าสูงโดยทั้งหมดเนี่ยหลักการสำคัญคือ ยูเรียคือ 4600 คือไนโตรเจนจะต้องมีอยู่ในปริมาณที่มาก การเติม ธาตุเหล่านี้ลงไปทางระบบราก จะเป็นส่วนสำคัญที่ไปเติมพลังงานและเป็นการกระตุ้นรากคือเรากระตุ้นที่หมวกราก ก็จะมีผลต่อการที่จะไปช่วยในการแตกใบอ่อน ในส่วนของทางใบเราก็สามารถที่จะใช้ปัจจัยหลักๆคือปุ๋ยนั้น บางท่านอาจจะถามว่าแล้ว สูตรยกตัวอย่าง 30 12 12 คือสูตรที่มีไนโตรเจนสูง 1955 คือสูตรตัวหน้าสูงเป็นหลักไว้ก่อนหรือถ้าท่านมีปุ๋ยสูตรเสมอท่านก็บวกกับยูเรียชนิดพ่นไปอีกสัก200 กรัมต่อน้ำ200 ลิตร มีสารสกัดจากสาหร่ายมีธาตุสังกะสีมีอะโทนิก มีในกลุ่มของปัจจัยที่จะไปบำรุง นั่นคือกลุ่มที่เราจะใช้ ช่วยทางใบ เป็นการกระตุ้นหรือการทำให้เขาแตกใบอ่อน นี่คือ2แนวทางในกรณีถ้าเราทำได้ ทั้ง แนวทางที่1กับแนวทางที่2นั่นหมายความว่า เราดำเนินการตัดปลายยอด เป็นการกระตุ้นให้แตกใบอ่อนแล้วเราดำเนินการกระตุ้นโดยปัจจัยยิ่งก็จะทำให้เงาะเหล่านั้นสามารถที่จะแตกใบอ่อนได้ในเดือนกันยายนนี้เมื่อเขาแตกใบอ่อนเดือนกันยายนก็เท่ากับว่าการดำเนินการทั้งหมด เราจะไปพบว่าเมื่อถึงเวลาแห่งการออกดอกในเดือนพฤศจิกายนซึ่งเงาะทั่วไปจะแตกใบอ่อนของเราจะเป็นใบเพสลาด และพอถึงปลายเดือนพฤศจิกาถึงธันวาเงาะเราเป็นใบแก่เมื่อเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงยอดตั้งยอดชี้ตรง ก็เข้าสู่ขบวนการชักนำให้ออกดอกนี่คือการ ในประเด็นต่อมาบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ ดำเนินการเหมือนกับเป็นตารางเป็น ลูกคิดรางแก้วที่เราคิดไว้คำนวณไว้ ประเด็นนั้นในเดือนพฤศจิกายนในปีนี้นะครับอาจจะเป็นสภาวะที่มีลมหนาวมาอาจจะมีฝนทิ้งช่วงอาจจะมีอากาศร้อนสลับชื้น ถ้าในกรณีที่เงาะของเราบางส่วนบางต้นพร้อมแล้ว ยอด แก่ยอดเป็นสีน้ำตาลแดง โค้งขึ้นสู่แนวดิ่งของท้องฟ้านี่คืออาการของเงาะที่แสดงผมย้ำตรงที่ว่ายอดของเงาะที่เคยชี้ออกด้านข้างบริเวณยอดสุดเขาจะโค้งขึ้นตรงสู่แนวดิ่งของท้องฟ้า อันนี้เป็นลักษณะที่เป็นพิเศษหลังจากนั้นเราไปดูที่อาการของยอดยอดที่สมบูรณ์จะอวบ และมีลักษณะขนสีน้ำตาลแดง อาการตรงนี้บอกพร้อมแล้วต่อการออกดอกและ เราก็จะเข้าสู่ขบวนการชักนำให้ออกดอกได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไปดูแล้วยอดยังเป็นลักษณะยอดผอมยอดเรียวเป็นสีน้ำตาลติดดำ ตรงนี้เท่ากับว่าเขายังไม่พร้อม ก็จะต้องให้เขาและมีระยะเวลาในการเจริญเติบโตต่อไป ประเด็นถัดมาก็คือเมื่อหลังจากที่ ยอด ชี้ตรงตามแนวดิ่งของท้องฟ้าขนเป็นสีน้ำตาลแดงยอดเริ่มมีความอวบหลังจากที่มีฝนตกบ้างหรือเรามีการให้น้ำบ้าง เราจะสังเกตว่ายอดเหล่านั้นจะอวบขึ้นสดใสขึ้น ประเด็นมันมีอยู่ว่าแล้วถ้าเกิดภาวะ ตรงนี้เนี่ย ระหว่างการที่เราจะชักนำให้ออกดอก ปรากฏเกิดการเปลี่ยนแปลง ในลักษณะของตาที่เคลื่อนออกมาเป็น ตาใบ ก็เหมือนมีไข่ปนใบออกมา ในเทคนิคการจัดการของพินัสกรก็คงจะเป็นเรื่องของการหยุดหรือการ ทำลายใบอ่อนหรือปลิดใบอ่อนซึ่งในกระบวนการผลิตเงาะนั้นส่วนใหญ่แล้วเราก็ใช้ตัวซัลเฟอร์หรือกำมะถัน ในอดีตเราใช้กำมะถันร่วมกับสารเคมีกำจัดแมลงอย่างเช่นในกลุ่มของคอไพริฟอร์ด ปัจจุบันไม่มีก็ต้องเป็นกลุ่มของโอเมโทเอต ซึ่งก็จะมีเทคนิค2อย่างครับก็คือใช้กำมะถันอย่างเดียวในอัตราเข้มข้นคือครึ่งกิโลกรัมต่อน้ำ200 ลิตร พ่นเป็นละอองฝอยเพื่อให้ใบอ่อนนั้น แคะแกร็นชะงักแล้วก็หลุดร่วงโดยอดน้ำไปสัก3วันหลังจากพ่นแล้วอดน้ำไป3วันหลังจากนั้นอาจจะมีการให้น้ำตัวใบอ่อนที่แซมอยู่กับดอกหรือกับไข่เขาก็จะหลุดร่วงซึ่ง ตัวดอกหรือไข่ที่เป็นลักษณะเม็ดเหลืองก็จะไม่ถูกทำลาย คือเราเคยส่องดูแล้วครับว่าเขาจะเป็นมีขนปริมาณขนาดเล็กละเอียดคอยปกป้องคุ้มครองอยู่ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งถ้าในกรณีที่ไปถึงจุดตรงนั้นแล้วสถานะอากาศมันพลิกผันในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน เราก็จะทำการปลิดใบอ่อน ด้วยตัว กำมะถัน บางท่านอาจจะใช้ในส่วนของตัวกำมะถันบวกสารกำจัดแมลงนะครับซึ่ง สารกำจัดแมลงตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องดูเป็นตัวไปอย่างเช่น กรณีของการใช้กำมะถัน300บวกกับสารกำจัดแมลง300ซีซีต่อน้ำ200ลิตรพ่นละอองฝอยปรับใบอ่อนให้ใบยอดแคะแก่นชะงัก ตรงนี้ก็สามารถดำเนินการได้นะครับนี่ก็คือเทคนิคในการไปแก้ไขปัญหาในกรณีที่เมื่อดอกออกมาแล้วเป็น ปนกับใบอ่อน ถ้าเป็นภาษาชาว ลำไยเขาเรียกว่ากางล่มนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของเงาะเขาเรียกว่าดอกปนไข่หรือไข่ปนใบอ่อน เราก็จะไปปลิดหรือไปทำลายตรงนั้น ประการต่อมาถ้าในลักษณะ ของ การจัดการ เมื่อเราทำการปลิด ใบอ่อนไปแล้วเราก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการ ส่งเสริมการออกดอก กระบวนการเหล่านี้เราก็จะเริ่มต้นจาก การให้น้ำ ผมย้อนข้อมูลไปครับว่า เราทำการพ่นยอดอ่อนด้วยกำมะถัน หลังจากนั้นเราอดน้ำไป3วัน อดน้ำ3วันเสร็จพอเราให้น้ำ เราก็จะเห็นว่า ตัวใบอ่อนที่อยู่ปนกับไข่นะเขาก็จะหลุดร่วงไป นั่นคือประการหนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่กระบวนการต่อมาคืออดน้ำในรอบที่2และให้น้ำเต็มที่ การให้น้ำเต็มที่ตรงนี้เพื่อจะกระตุ้นให้ตาหรือดอกเคลื่อนตัวออกมาอีก ส่วนกรณีปัจจัยที่เรานำมาพ่น เพื่อส่งเสริมการออกดอกนะครับก็จะเป็นในส่วนของปุ๋ยที่มีโพแทสเซียมสูงอย่างเช่นไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเคนูเทคซุปเปอร์เค หรือ6สูตรก็คือ73 34 62 36นะครับ73 34บวกสังกะสี62 36บวกสังกะสีหรือถ้าไม่บวกเราก็ต้องบวกสังกะสีเข้าไป แล้วก็มีตัวหลักสำคัญก็มีสารสกัดจากสาหร่าย พลังงานในเรื่องของกรดอะมิโนซึ่งรวมกันอยู่แล้วจะเป็นตัวสปีดบูมนะครับจะเป็น ในส่วนของ TK Booster หรือจะเป็นในส่วนของ ตัว เซเนกอน 2,000 หรือจะเป็นอันก้า ต่างๆ ตัวพลังงานที่เราจะเพิ่มเข้าไปก็จะเป็นในส่วนของเทรนเนอร์ และที่สำคัญก็คือแคลเซียมบอรอน อะโทนิก นั่นคือปัจจัยที่เราจะพ่นเพื่อไปเพิ่มการเคลื่อนตัวของดอกให้น้ำเสร็จเราก็พ่นหลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก5วันเราก็ให้น้ำอีกแล้วก็พ่นครั้งที่2เราก็จะได้ดอกออกมาที่สมบูรณ์นะครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ